ข่าวดีผู้ประกันตนคืบหน้าปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแก้กฎหมายเงินชราภาพและคืนเงินชราภาพก่อน ห้าสิบห้า ปีครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาผู้ประกันตนในกองทุนประกันสังคมจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตลอดจนปัญหาเศรษฐกิจซึ่งเป็นผลกระทบอย่างต่อเนื่องครับผู้ประกันตนบางส่วนเช่นกลุ่มขอคืนไม่ได้ขอทานจึงยื่นข้อเรียกร้องให้สำนักงานประกันสังคมคืนเงินสมทบชราภาพให้แก่ผู้ประกันตนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าโดยมองว่าเงินชราภาพดังกล่าวเป็นเงินสมทบของผู้ประกันตนจึงควรเปิดทางให้ดึงมาใช้ก่อนในยามเดือดร้อนครับผู้ประกันตนจึงออกมาเรียกร้องประเด็นนี้อย่างต่อเนื่องทั้งบนโลกออนไลน์และโลกความเป็นจริงจนมีการตั้งคณะกรรมการหาแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าวและมีข้อสรุปเรื่องทางช่วยเหลือสองแนวทางคือการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำและการดึงเงินชราภาพมาใช้ได้ซึ่งเตรียมเสนอให้คณะกรรมการวงเล็บบอร์ดประกันสังคมให้พิจารณาเร็วๆนี้ครับทางด้านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสั่งการให้สำนักงานประกันสังคมดำเนินการหาทางแก้ไขศึกษารายละเอียดและขั้นตอนของกฎหมายถึงความเป็นไปได้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ผู้ประกันตนให้มากที่สุดโดยที่ผ่านมานั้นนายทศพลเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมได้ดำเนินการตั้งคณะกรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางช่วยเหลือผู้ประกันตนที่ได้รับความเดือดร้อนให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนและในที่ประชุมบอร์ดประกันสังคมครั้งที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองห้าหกสาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมติให้ตั้งคณะอนุกรรมการศึกษาข้อเรียกร้องของกลุ่มแรงงานในการขอใช้เงินกองทุนประกันสังคมกรณีชราภาพก่อนกำหนดวงเล็บเฉพาะกิจประกอบผู้แทนไตรภาคีจากภาครัฐนายจ้างลูกจ้างรวมถึงผู้แทนกลุ่มเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อศึกษาความเป็นไปได้โดยให้คำนึงถึงข้อดีและข้อเสียผลกระทบแนวทางต่างๆต่อสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนในอนาคตเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ประกันตนครับล่าสุดนั้นวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานางบุภาผู้ตรวจราชการกรมในฐานะรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมชี้แจงความคืบหน้าดำเนินการดังกล่าวว่าบอร์ดประกันสังคมได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการศึกษาข้อเรียกร้องของกลุ่มแรงงานในการขอใช้เงินกองทุนประกันสังคมกรณีชราภาพก่อนกำหนดวงเล็บเฉพาะกิจเพื่อศึกษาความเป็นไปได้โดยให้คำนึงถึงข้อดีข้อเสียผลกระทบแนวทางต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ประกันตนซึ่งคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจชุดนี้ได้ร่วมประชุมการหารือในครั้งที่สองได้สรุปและมีมติในการดำเนินการสองระยะคือ ระยะแรกให้ประกันสังคมดำเนินการช่วยเหลือผู้ประกันตนที่ได้รับความเดือดร้อน โดยให้ผู้ประกันตนสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน กู้ดอกเบี้ยต่ำ โดยผ่านสถาบันการเงิน และระยะยาวสำนักงานประกันสังคมจะต้องดำเนินการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวข้อง เพื่อให้สามารถนำเงินกองทุนชราภาพของผู้ประกันตนมาใช้บางส่วนก่อนกำหนดได้ อย่างไรก็ดี ก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนทุกท่าน ขอให้ได้เงินคืนก่อน ห้าสิบห้า ปีนะครับ และสุดท้ายรวมสาระ Channel ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับ